สบายดีพี่น้อง ของฝ่าย ไปทางใดเลย
คือจังหวะอาดเลย
คุณหมอไปทางใดล่ะคุณหมอ เอาเฮ้ยเขาไปทางใดไวแท้ เออชิงโทฮอดพูนเลย ทีมงานซาโบทีมงานหมักหมวนพี่น้อง มาหาเลาะซื้อ เจออนมาอัน เอาของไปเฮ็ดโฮงทานเผอไส
เห็นไงไผ่
คือเห็นแต่แม่อีไผ่
ไม่ได้เร็วกว่า
บอก
ไปทางไหว
ตลาดปักซองทุกคน คุณหมอไปทางใดล่ะคือไวแท้ อย่างน้ำกับบ่ทัน
คุณหมอพูด
ก่อน
หึ
ย่างก่อน
อยู่ห้านไม่อ่อน
อืม
เนื้อเสือพิน
จ้ะ
ฮะ
เออพินไป
เสือพิน
จ้าเออพินอย่างทางใด
โอ้ถูก เอาเอารถอีหลาเอารถ
เอาอย่างอันกระดูก
เอารถ อันนี้อีกตัวนี้
คานี่
อืม
ขายของกันเส้นเลยพี่น้อง
อืม
<laughs>
ได้เงินแล้วก็มาจ่าย
อืม
อะไรก่อน อะไรกัน
บ่ย่างเจ้าขาย เจ้าสีได้เสือไปหนุ่งใช้งานบุญอยู่บ่
บ่มีเงินพ่อแม่พี่น้อง มาหลอกเบิ่งซื่อ
สบู่ได้แว่นกันแดด เจ้าขาย
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เงินหมด ตะโบภาคว่ามาเสียเงิน
มีแต่แนวซื้อเพื่อลูกเพื่อเต้าบ่
ซื้อกับบ่ได้ซื้อให้ตัวเอง ซื้อให้ลูก
มาหาในเก้าสิบสามมาสั่นพี่น้อง
สามสิบห้าสี่สิบห้าแปดสิบแปดสิบบาท
ขายจก จกละลายเสาขาย
โจ๊กบ่
พ่อละบ่เสาขาย
ยัง
พ่อละบ่ทางนั่นนะเฮ้อ
วันนี้เราสั่ง
พ่อเฮ้ยย่างทางน่ะ
น้ำสั่งโจ๊กโจ๊ก
พ่อเฮ้ยย่าง
ว่าพ่อแล้วเป็นหา
ได้จักถ้วยอะนะ
พ่อคือกลับมาสวย
ถ้วยคุณหมอเตรียมของไปเฮ็ดโฮงทาน ถ้วยจักถ้วยอะนะ
รอด
ร้อย
ต้องรอด วันละรอดอันน่ะแค่หาที่ เอามึงพ่อเลย
พอแล้วไป ซื้อของ หิวจนแขนโก่ง
ใส่ถุงมาเบิ่งสูง
เบิ่งส่งยังอีกแล้วมาทางนี้แน่ซุมเจ้าเอ้ย ฮะ
เนี่ยมันถือเครื่องลายนะมันไปซื้อเครื่องตัวนั้น มันได้แม่นบ่เยอะ ใส่
ทางไหน
ไม่แม่น
เพื่อก็สิบห้าโล อันนี้ก็เตรียมของเฮ็ดโฮงทาน
ลืมออกไปแล้วเขาลืมตัวนี้ ลืมสวย
อันนั้นก็อยากได้ส่งบัด
เสือเนี่ย แม่นบ่ป้ายมีป้ายอยู่อ่ะ มีป้ายได้
มาซื้ออันเท่าไร
ฮะ
อันเท่าไรซื้อ
หาชิ ป้ายหาชิสามขวดนี่
หาสิบพัน
ก็มาจื้อเขาก็เขาก็มาจื้อ
ไปไป
เราหาเอว มันนั่น
อ้าวเขาละว่าเพิ่นออกไปแล้วยังบ่ออกบ่
ไป
เห็นเหรอ
อ้าว พ่อได้สะ
อยู่มือวะ
เดี๋ยวความสั่งงานการโทษนะ
ไปเอาแม่ผู้ผู้ผู้ อันนั้นเขาเจ้าขายเฉพาะใบมะกรูดได้ เป็นเป็นธงอยู่ทางผม ทางที่เขาเจ้าแคนไว้ อือ เอิ้นหาแม่ค้าแม่เซาขายจะสิได้อยู่บ่ใบมะกรูด
ใคร ไปสาไปใส่
แม่ค้า
ใบมะกรูดนะนะท้องเท่าไหร่
ท้องหาบ่หรือท้องทิพย์บ้านอยู่ หาพัน ว่าสิตัดมาขายก็ได้คะแนนอยู่เพื่อนดกดก
ตลาดใหญ่เด้อ อืมไป ไปทางใดล่ะคุณหมอพูดพูดคุณหมออยู่ทางพูด
ปลาเด้อปลาเด้อ
เอาสมพักเสียน บ่
ไปบ่พี่ภาษี
ไรเดี๋ยวนี้นะ
สาวพันกีบ
ชาวพันเฮาบ่พอ
ยืมคุณหมออีกแล้วพี่น้องไป ใส่เอวน่ะอยู่ทางไหน สะออนจักอยู่ทางใด หาสะออนบ่เห็น โอ้ยตามหาจนเมื่อย
ยังบ่แล้ว
มาอยู่นี่บอสนะ เปิด มาซื้อกับแก้มมาซะพี่น้องเอ้ย
เอาเจ้าไปถ่าย
ไปไปคนติดเขาเจ้าว่าไปว่าบนอื่น
ว่ารถเขาเห็นทางมันถึงอะไรเงี้ย
อาสาพินจะพอได้ยังอ่ะนะ
จ้ะ
ไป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 นั่งลี่กินอยู่ผมไป อ้าโทษทีมงานมักม่วนผู้ มาเอาของ จนสิถือเมื่อบ่ได้ แขนจนกองแล้วบ่
อ้าวลืมนั่นน่ะ
สิไปซื้ออยู่ไสบาดนี้คันบ่โทรให้เอวเอาให้ในหานั่นแป้ง นั่น คือมาลายแท้เฮ้ย
โอ้ย
ไหวบ่มาแพตตี้สิหิวซอย
มาคนทาง
<laughs> อ่านางอิลิโล โอ้โอ้โอ้ รถเขาสิบ่เหยียบห้ามบ่
อย่าเพิ่มเหยียบพวกว่าแล้วเราเที่ยวไป
<laughs>
ระวังรถนะ
โอ้ย ขี้พุ่นแท้นี่
โอ้ยเจ้าเห็นหน้าทางใหม่แล้วก็คุณจ้ะ กระโดดไปเพียงถอยไป บ่เนาะบ่ได้อย่างกันไปเด้อ
แพตตี้ไปน้ำเล่าแน่
ขออนุญาตลื่นได้
<laughs> ไปน้ำคุณหมอก่อนพี่น้องคุณหมอย่างผู้เดียว ย่านผู้บ่าวกุมกลางทาง ย่างไปเอาโหลดไปล่างโหลดผู้ จอดไว้อยู่ผู้ อืม
มามาถึงเมื่อเขาเห็นทางเนาะ
ขี้พุ่น อืม ขี้พุ่นลายลิ้น เฮือนละบาทนี่พี่น้องเอ้ย ขนของลงซอยกันบาด
ค่าลูกค่าค่า
ค่าหยัง
ซ้าย
ไปแต่เช้าก็ไปไปแต่เพลก็จนค่ำ จนตะเวนแดง โอเค พี่น้องเอ้ยคลิปนี้ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องลงเพียงเท่านี้เด้อขอบคุญขอบคุณสมองสุบอนที่เข้ามารับเบิ่งรับชมพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อสบายดี